มื้อนี้มาขอความรู้เรื่องทำให้มะนาวติดดอกติดลูกเนาะครับเนาะ ก็คือปลูกมา 4-5 ปีแล้วนะ แต่ว่าปลูกในกระถางเด้อ ก็คือเคยถ่ายเบิ่งสักเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าโดนๆ แล้วล่ะ มันบ่ติดลูกหั้นนะ ผู้ใดที่มีความรู้เรื่องเฮ็ดให้ต้นบักนาวนี่ติดลูก ออกดอก แล้วก็สามารถให้ มันก็สิเป็น นี่นะ เนี่ยมันมีดอกนี่ เห็นบ่เนี่ย เนี่ยมันก็ร่วงไป แบบนี้แหละ อาการมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็มีคือกันเด้ดอกเนี่ย นี่ ถ้าผู้ใดมีความรู้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ